วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้าคู่นี้ครับ Asics Metaspeed Sky ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกแรกที่ได้ลองวิ่งกับเจ้าคู่นี้ครับ Asics Meta Speed Sky นะครับ คู่นี้เนี่ยพอได้มาผมก็พ่นตัวนี้เลยนะครับ ตัว Waterproof Spray ก็คือหรือว่าสเปรย์กันน้ำเคลือบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะ ผมก็พ่นไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้รับตัว Waterproof Spray เช่นเดียวกันนะครับ สามารถร่วมตอบคำถามแชร์ประสบการณ์ในการวิ่งมาได้เลยนะครับผม และก็ยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ alwaysdry ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าแอดไลน์ที่ @alwaysdryth นะครับได้นะครับ แล้วบอกว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV เพื่อรับราคาพิเศษนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม เหมือนกับเจ้ากล่องนี้นะครับ กล่อง Keep Inbox นะครับ เฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 690 บาท 6 กล่องนะครับ พร้อมส่งนะครับ บอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV ต้องการซื้อกล่องสีดำจะได้ราคานี้นะครับ 690 บาทรวมส่ง Metaspeed Sky เนี่ยทำจากเทคโนโลยี Engineer Mesh นะครับ เป็นหน้าผ้าที่ผมรู้สึกได้ว่ามันระบายอากาศดีแล้วก็แห้งเร็วนะครับ มองเข้าไปเนี่ยเห็นทะลุเห็นด้านในเลยนะ แต่เนื้อเขาอาจจะดูกระด้างกระด้างแข็งๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ ขึ้นรูปเป็นทรงนะครับ คราวที่แล้วผมเล่าให้ฟังถึง Adios Pro 2 นะครับ ตัวนั้นเนี่ย upper เขาจะดูรู้สึกย่นๆ แต่คู่นี้เนี่ยย่นนะครับ ก็คือขึ้นรูปเป็นทรงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น upper หรือว่าหน้าผ้าที่โอเคนะครับ ผมชอบนะครับ upper ของเขานะครับ ไซส์ 8.5 US ผู้ชายนะครับ อยู่ที่ 193.53 ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากนะครับ ทั้งที่มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้วยนะครับ เบาจริงนะครับ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยผมเพิ่งเล่าให้ฟังถึงตัว Adios Pro 2 นะครับ ตัวนั้นมีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ หนัก 200 กว่ากรัมนะ ก็ถือว่าเบาแล้วนะ คู่นี้เบาเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้า 2 คู่นี้ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เวลาใส่รองเท้าเข้าไปแล้วเนี่ยยังให้ความรู้สึกที่นุ่มนะครับเพราะว่าวัสดุที่เขายังหุ้มห่อหุ้มตรง heel counter heel cup เนี่ยยังมีฟองน้ำนุ่มๆอยู่บ้างนะครับผม ตัวการล็อกข้อเท้าเนี่ยไม่ได้ยวบยาบมากนะครับถือว่ายังโอเคนะครับผมยังรู้สึกว่าโอเคมันยังล็อกข้อเท้าได้ดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนของนี้นะครับ และส่วนของเชือกนะครับเชือกที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเชือกที่น่าจะเป็นเชือกสเปคเดียวกับตัว magicspeed นะครับผมแล้วก็ลิ้นค่อนข้างบางนะครับไม่ได้ติดกับตัวรองเท้านะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่สวมใส่สบายและเบาเท้าเหมือนกับตัว Magic Speed นะครับแต่ผมว่ามันจะอัปเกรดกว่าหน่อยก็คือเรื่องของตัวหน้าผ้านะครับตรงนี้เนี่ยมันจะไม่คมเหมือนกับเจ้าตัว Magic Speed จะมีวัสดุที่หุ้มนุ่มๆอยู่ก็รู้สึกสบายนะเพราะว่า Magic Speed ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าใส่ถุงเท้าสั้นๆเนี่ยของ Magic Speed เนี่ยตรงขอบๆตรงนี้มันอาจจะบาดได้นะครับ ที่เขาหุ้มมาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนะครับโอเคแต่นะครับแต่ในการวิ่งครั้งแรกไม่รู้อาจจะเป็นเพราะที่ผมอาจจะใส่รองเท้าไม่ดีหรือเป็นวิ่งครั้งแรกรองเท้าคู่นี้ได้ประเดิมข้อเท้าผมไปเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นคู่แรกในประวัติศาสตร์ของผมที่รองเท้า กัด <laughs> เรียบร้อยเป็นรองเท้าคู่แรกของผมนะครับที่กัดนะครับก็คือกัดข้างขวานะครับแต่เดี๋ยวขอลองใส่อีกครั้งนะครับว่าครั้งที่2จะกัดอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับผม ดูว่าข้างในเนี่ยทำไมถึงมันถึงกัดเราได้ข้างขวานะเพราะว่าวัสดุด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะเขาอาจจะมีพวกตะเข็บในการเก็บเรื่องของตัว heel cup heel counter เนี่ยเพราะที่มันเป็นแบบโผล่ออกมานะครับมันเป็นแบบขอบผ้านะครับ มันอาจจะไปสีกับข้อเท้าของผมได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต วิ่งครั้งที่2แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตว่ามันกัดหรือเปล่านะครับกับเจ้าคู่นี้แต่โดยรวมการสวมใส่เข้าไปแล้วใส่เบาเท้าใส่สบายนะครับ พื้นชั้นกลางของเจ้า Meta Speed Sky เนี่ยใช้เทคโนโลยีโฟมอันใหม่นะครับก็คือโฟมของ FF Turbo หรือว่า Five Foam Turbo นะครับที่เป็นตัวอัปเกรดจาก Five Foam Blast ที่อยู่ใน Asics Nova Blast นะครับและยังมีส่วนของแผ่นคาร์บอนที่อยู่ด้านในนะครับ ให้ความรู้สึกที่นุ่มเบาและเด้งนะครับเวลามันผสมกันระหว่างตัวโฟม Five Foam Turbo กับตัวแผ่นคาร์บอนนี้นะครับเพราะว่าผมมานั่งนึกว่าเฮ้ยตอนวิ่งมันจะเป็นยังไงวะเพราะว่าเราเคยใช้ตัว Five Foam Blast อยู่ใน Nova Blast นะครับอยากรู้ว่าพอเป็น Five Foam Turbo แล้วมันจะเป็นยังไงเหรออะไรเงี้ยถ้าให้เล่าให้ฟังว่า feel มันเป็นยังไง มันจะเหมือน feel ของโฟม Zoom X นะครับ โฟม Zoom X ของตัว Nike นะครับ เบาๆแบบนั้นนะครับ นุ่มนุ่มใกล้เคียงแต่อาจจะนุ่มยวบน้อยกว่านะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ Curve Sole Design นะครับ ก็คือส่วนของการดีไซน์ตรงนี้นะครับทำให้ในการวิ่งของเราเนี่ย smooth มากขึ้นนะครับ วิ่งครั้งแรกผมก็ยังรู้สึกว่า มันก็ smooth ในประมาณหนึ่งขออนุญาตวิ่งอีกครั้งให้ครบในระยะแล้วเดี๋ยวยังมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ กับการวิ่งคู่นี้นะครับ Outsole ของ เจ้า Metaspeed Sky เนี่ยทำจากเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือนตัว Magic Speed หรือตัวอื่นๆนะครับ อันนั้นเนี่ยเขาจะเป็นเทคโนโลยี AHA หรือ AHA Plus นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่า Asics Grip นะครับ จะเป็นยางเทคโนโลยีอันใหม่ของ Asics เขานะครับ ผมรู้สึกว่ามันบางมาก บางเลยเป็นยางที่ใส่ลงมาแล้วบางเลย เนื้อยางเนี่ยจะบางกว่าพวก Magic Speed นะครับ อย่างพวก Novablast เนี่ยใส่เข้าไปแล้วเขาจะดูแข็งๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยรู้สึกเป็นพื้นยางที่บางเลยนะครับ ให้ความยึดเกาะดีเลยนะครับ ดีเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกด้วยผมไปลองวิ่งในพื้นผิวเปียกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องลื่นนะครับ เพราะว่าตอนคราวที่แล้วที่ใช้ตัว Magic Speed วิ่งแล้ว อันนั้นน่ะก็หนึบดีนะครับ ตัวนี้ก็หนึบเช่นเดียวกันนะครับ บางกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ บางจนเสียดายว่ากลัวจะพังเร็วนะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตสภาพของรองเท้าคู่นี้อีกทีนะครับ ว่าจะทนทานหรือเปล่า แต่เชื่อว่าบ้าน Asics เขาทำ outsole หรือว่าทำรองเท้าเนี่ยค่อนข้างทนเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเลยนะครับว่าการออกแบบเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมชอบทรงนี้กับคอลเลกชันนี้ตั้งแต่ตัว Magic Speed แล้วนะครับ กับการดีไซน์ของ gen นี้นะครับ ยิ่งพอมาเป็นเจ้าตัว Meta Speed Sky เนี่ยสุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นการผสมผสานลงสีต่างๆ หรือทำรูปทรงรองเท้าคู่นี้ได้ดีเยี่ยมนะครับ ผมชอบเลยนะครับ สีจี๊ดจ๊าดนะครับ แล้วก็มีสีดำผสมสีส้มสีสวยงามมากนะครับ ดีไซน์เนี่ยผมให้เต็ม 10 หรือว่า 5 ดาวเลยนะครับผม ครับแน่นอนรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า super shoe ของค่าย Asics เขานะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนวิ่งเร็วมากนะครับ ก็เป็นคนที่วิ่งในระดับปานกลางนะครับ วิ่งออกกำลังนะครับ แต่ก็ชอบที่จะ มีรองเท้าและชอบที่จะลองรองเท้าใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ และก็ชอบมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะครับ เผื่อทุกคนเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้านะครับ วิ่งกับรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของการวิ่งปกตินะครับ วิ่งปกติของผมก็คือพวก pace 6 pace 7 pace 8นะครับ วิ่งเรื่อยๆนะครับ ยังให้ความรู้สึกที่นุ่มที่เด้งนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มยวบยาบมากนะครับ นุ่ม firm ๆนะครับ แต่ยังนุ่มกว่าตัว magicspeed นะครับผม และมีความรู้สึกที่เบานะครับ เบาเลยนะครับ โฟมเขาเบามากนะครับ ลองวิ่ง pace 4 pace 5 หรือว่าลองวิ่ง tempo หรือ interval ในการทำความเร็วดูเนี่ย การตอบสนองของโฟมและก็แผ่นคาร์บอนเนี่ยก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่มันจะไม่ได้มีความนุ่มเด้งดึงดังอะไรขนาดนั้น แต่รู้สึกมีความเบาเท้า เด้งและตอบสนองที่ดีของโฟมเขานะครับ แค่ลำพังเดินนะรู้สึกได้ถึงความนุ่มของโฟมเขานะครับ นุ่มแบบ ยังไม่เคยนุ่มนุ่มเท่านี้ในของ Asics มาก่อนนะครับ ถือว่าโฟม FlyteFoam Turbo เนี่ยโอเคนะครับ เจ๋งเลยนะครับ FlyteFoam Turbo ของ Asics เขานะครับ ข้อสรุปของรองเท้าคู่นี้สั้นๆ ก็คือเป็นรองเท้าที่เบาที่นุ่มที่เด้งนะครับ สมกับเป็นรองเท้าตัวท็อปของ Asics เขานะครับ มีพื้นชั้นกลางที่มีส่วนผสมของโฟมและแผ่นคาร์บอนที่ดีนะครับ มีความนุ่มมีความเด้งพอประมาณนะครับ โอเคนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับ Upper ระบายอากาศดี Design สวยรองเท้าคู่นี้โอเคนะครับ แต่อาจจะหายากหน่อยนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วส่วนที่ผมไม่ชอบณตอนนี้ยังไม่มีก็คือติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องไอ้ที่ข้างขวามันกัดผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอีกทีว่า ครั้งต่อไปมันจะกัดผมอีกหรือเปล่าข้างขวานะครับ คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่ารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับที่น้ำหนักเบาๆที่คุณชอบเนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรนะครับ สามารถร่วมตอบคำถามแชร์ประสบการณ์ในการใช้รองเท้าของคุณมาได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้จะมีโอกาสได้รับอันนี้ครับ Waterproof Spray จาก alwaysdry นะครับ 1 รางวัลต่อ 1 ท่าน แต่ผมจะสุ่มนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปมีประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบครั้งที่แล้วนะครับ ติดตามชมได้ถ้าคุณตอบครั้งที่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้าคู่ใหม่ของผม เดี๋ยวมันดูกันว่ามันกัดผมอีกหรือเปล่า เดี๋ยวมาเล่าอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหน้านะครับผมยังไง คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงรองเท้าของเพื่อนนะครับรองเท้าของพี่อู๊ดกับเหว่งนะครับที่เป็น Altra Torin 4.5 กับ Tempo Next Percent นะครับมีผู้ร่วมตอบคำถามมาตามหน้าจอนะครับรายชื่อขึ้นอยู่ตามหน้าจอนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเดี๋ยวเราจะ มา สปินกันเลยแล้วกันนะครับโดยคำถามของคลิปนี้นะครับถามว่าเคยใช้ Altra Torin 4.5 กันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีคนตอบมาจำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับ 1 2 3 ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ปึกคุณ จีจินนะครับ โทษทีถ้า สะกดหรือว่าพูดไม่ถูกนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยังไงคุณจีจิน เห็นคลิปนี้แล้วติดต่อกลับมาส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาทางแฟนเพจ Facebook ของทาง TonixTV นะครับ มาดูคุณจีจินว่าตอบว่าอะไรในคำถามว่าเคยใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ตอบคำถามก็อาจจะขออนุญาตยกยอดให้ท่านอื่นนะครับอ๋อโอเคเขาตอบว่า Torin 5 ใส่สบายจริงนุ่ม แต่ไม่นุ่มเท่า Hoka Clifton 7 นะครับ แต่เวลาวิ่งไม่กระด้างนะครับต้องควรระวังตรง Zero Drop นะครับ ต้องปรับตัวหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับบอกว่าตอบมายาวเลยให้ข้อมูลยาวมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กับข้อมูลของคุณจีจินนะครับ ยินดีด้วยนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามา ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่รับชมช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็รับชมคลิปอื่นๆที่ผมทำไว้ได้นะครับ กดตามหน้าจอเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันในคลิปข้างหน้านะครับ ว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ